สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ มาแล้วคลิปคนโสดนั่นเอง มาดูซิว่าระยะนี้นะคะ คนโสดของ ชาวราศีพิจิกนั้นจะเป็นยังไงนะคะ จะมีใครมารักมาชอบมาจีบคุณหรือเปล่า แล้วคนที่เข้ามานั้นจะเป็นลักษณะไหนแบบไหนนะคะ หรือท่านที่สถานะไม่ชัดเจนยังไม่มีความมั่นคงแน่นอนนะคะ อาจจะเพิ่งคุยกันจีบกันนะคะ มาดูซิว่าคนนี้นะคะจะเป็นแฟนของคุณในอนาคตหรือเปล่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะส่องถึงพลังงานนี้ด้วยนะ ชาวพิจิกนะคะ จะเกิดตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนั่นเอง การแบ่งวันที่ของแม่หมอก็เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทยนะคะ การเปิดไพ่ก็เป็นภาพรวมเท่านั้น ตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ต้องชมเพื่อความบันเทิง หรือว่าเป็นแนวทางเป็น guideline เท่านั้นเองนะคะ ส่วนท่านใดสนใจที่จะดูดวงของเราตรงๆ ก็ add ไลน์กันเข้ามาได้นะคะ แม่หมอได้ให้ ID ไลน์ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เข้ามาดูซิว่าคนที่คุณชอบเขาหรือว่ากำลังศึกษานิสัยกันอยู่เนี่ยนะคะกำลังส่งข้อความไปไปมาๆคนนี้จะจริงจังจริงใจกับคุณหรือเปล่า จะคบกันได้นานไหม หรือว่าเขาจะใช่เนื้อคู่คุณหรือไม่ อันนี้ก็จะสามารถส่องถึงเขาได้ด้วยนะคะ เนาะ นะคะ ไพ่หลักของชาวพิจิกนะคะ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ มีคนหลายมากหน้าหลายตาเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณ จะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ บางครั้ง ใน ก็จะเจอพลังงานที่จู่โจมเลยนะคะ ลุยเลย หรือพลังงานอ่อนโยนนิ่มนวลก็มาด้วยนะคะ มามาหายหายก็มีด้วยนะคะ แต่ก็ดีนะที่ คุณเปิดใจแล้วก็ให้คนได้เข้ามาพูดคุยให้ทำให้เราเหงาน้อยลง เพราะว่าชาวราศีพิจิกนะคะ คุณมีความเป็นธาตุน้ำไง จิตใจของคุณค่อนข้างที่จะ อ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟง่าย แล้วก็ช่วงนี้ในลักษณะคุณต้องการคนที่จะเข้ามา support เข้ามาคุยนะคะ เพราะว่าคุณมีความเหงาอะค่ะช่วงนี้อยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งเอาไว้คุย เป็นคนคุยก็ได้นะคะ ยังไม่ใช่แฟน ก็ได้ด้วย แต่ทีเนี้ยสำหรับบางท่านน่ะนะคะ คุณจะเจอคนที่ถูกใจ มีหนึ่งในนั้นที่คุณรู้สึกชอบเขามากๆ แล้วก็ถูกใจมากๆ แต่ทีเนี้ยคุณกำลังลังเลหรือว่ากำลังสงสัยว่าเขามีครอบครัวอยู่หรือไม่ หรือมีแฟนอยู่หรือเปล่านะคะ คุณมีความกล้าๆกลัวๆ กลัวว่าเขาจะมีคนอื่น กลัวว่าเขาจะมีแฟน ในลักษณะที่ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณ เคยเจ็บมาไง แล้วก็ความเจ็บเหล่านั้นเหมือนกับว่ายังฝังลึกอยู่ในส่วนก้นบึ้งของหัวใจอะค่ะ คุณกลัวที่จะผิดหวังอีก แต่คนนี้ก็ชอบอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังตัวนะ ชาวพิจิก ถึงแม้ว่าคุณจะเหงา คุณก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เลือกคบนะคะ ไม่ใช่ว่าจะคบสเปซสปะ คุณจะคัดคน เข้ามายิ่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้ชาวพิจิกหลายๆท่านก็ค่อนข้างที่จะมีความสวยเป็นพิเศษนะคะ มีความสดชื่น มีความสดใส มีความน่ารักในตัวของตัวเอง แต่งตัวก็ทันสมัยด้วยนะคะ คุณจะลุกขึ้นมา แต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมคุณจะเป๊ะมาก คุณจะมีความสุขกับการที่ ได้ใส่ชุดสวยๆ แล้วก็ออกไปเดินเที่ยว ไปทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทำนะคะ เป็นการรีแลกซ์นั่นเอง เด่นมากนะคะ สำหรับท่านที่คบกับชาวต่างชาติ มีเงินด้วย ฐานะดีมากๆเลยสำหรับชาวต่างชาติคนที่คุณกำลัง แชทกันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะถามให้ดีกว่าว่าชาวต่างชาติคนนี้เป็นยังไงบ้าง เขาจะใช่เนื้อคู่คุณหรือเปล่า หรือว่าจะ คบกันได้นานไหมกับคนนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณก็แอบจิตตกเรื่องของเขา กลัวว่าเขาจะมีแฟน กลัวว่าเขาจะมีภรรยาแล้วนะคะ คิดมากอยู่ แต่ก็ถูกใจไง ก็กล้ากลัวๆ อ่ะ พลังงานชาวต่างชาติเป็นยังไงคะ ขอดูหน่อย <laughs> ห้าถ้วย โอ้ ตอกย้ำเข้าไปอีก 8ถ้วย ท่านที่คบกับชาวต่างชาตินะคะ จะมีปัญหาในเรื่องของ แม่หมอกลัวเหลือเกินว่า เขาจะ มีแฟนแล้ว หรือว่ามีคนของเขาอยู่ น่าจะคุยหลายคนนะสำหรับเขา ไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวไง ไม่น่าล่ะคุณชอบเขามากนะคะ ถูกใจมากๆเลยคนนี้ รู้สึกว่าเขาหน้าตาดี สเปคคุณเลยล่ะ แต่ทีเนี้ย ที่ไพ่ออกมาก็คือว่าเหมือนกับว่าเขาจะมี นะ มีแฟนอยู่ เตรียมใจเผื่อใจเอาไว้เจ็บด้วยนะ ชาวพิจิกนะคะ อ่ะสำหรับท่านที่คบกับคนอยู่ในประเทศเดียวกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง มีราศีกรกฎนะ มีราศีมีนนะคะ มีราศีกุม หมดยังหมดแล้วนะคะ ไพ่ราศีขึ้นแค่นี้ ถ้าไม่มีราศีก็ตามหน้าไพ่เลยนะคะ ยังไง ชาวโสดยังไงซะก็มีคนคุยนะคะ ไม่ได้โสดสนิท เพราะว่าคุณมีเสน่ห์มากๆช่วงนี้ มีออร่านะคะ แต่เรื่องเงินนี่ค่อนข้างจะขาดแคลนนิดนึง The Hangman อีกหนึ่งใบหน่อย คนที่ทำงานก็เด่นด้วยนะ แต่ทีเนี้ยนะคะ ด้วย อะไร อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ยังไม่แน่นอน ยังไม่ชัดเจน คุณจะ อยู่ในช่วงของการคุยกันไปเท่านั้นเอง ยังไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่า จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่นะคะ คุยกันไปคุยกันมาเหมือนเดิม ยังไม่ได้เจอกันด้วยสำหรับในบางท่านนะคะ ที่อยากจะเจอเขาเดือนนี้นะคะ ยังไม่ได้เจอ เอาพลังงานไหนดี อ่ะ แล้วเขาชอบคุณหรือเปล่านะคะ อันนี้สำหรับท่านที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะ เขาชอบคุณหรือเปล่า Temperance เขาก็เหมือนกับว่าคุยดูก่อนนะคะ ก็มีความสุขดีในการที่ได้คุยกับคุณ ดูว่าเรานิสัยเข้ากันได้ไหม ไปกันได้ไหม นะคะ ส่วนใหญ่ในมุมของเขาอ่ะ เขาจะเลือกคุยกับคนที่คุยแล้วมีความสุข คุยแล้วสนุกสนาน หรือว่าเคมีตรงกันไหมอะค่ะ ในมุมมองของเขานะ เขาดูอย่างนั้น เพราะว่าเขาก็เคยผิดหวังเคยเสียใจมาเหมือนกัน ต่างคนต่างเคยอกหักมานะคะ ก็เลยทำให้ทั้งคุณและเขาก็มีการระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องนิสัยเนี่ยสำคัญมากนะคะ ระหว่างคุณและเขาน่ะ โอ้ มาหายๆนะช่วงนี้นะคะ <laughs> ยังไงซะ ชาวราศีพิจิกคุณก็เผื่อใจเอาไว้เจ็บด้วยนะ ยังไม่แน่นอน ยังไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ถ้าในกรณีที่เหมือนกับว่า คุยแล้วไม่ถูกใจ คุยแล้วรู้สึกไม่ใช่ จะมีสามดาบเกิดขึ้น จะมีการหยุดความสัมพันธ์หรือไม่ก็ถอยห่างกันออกมานะคะ ผิดหวังนะ กับพลังงานนี้นะคะ เผื่อใจด้วยนะ ไพ่เตือนขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวัง อย่าคาดหวังมาก เพราะว่าที่แม่หมอเห็นเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะถูกใจเขามากไง พอถูกใจมากก็จะคาดหวังมาก ส่วนเขานั้นนะคะ คบไปแบบระวังตัว เคมีตรงกันไหม เข้ากันได้ไหม มีความสุขไหมที่เราได้คุยกัน ถ้าไม่มีอย่างนั้นนะคะ เขาก็เลือกที่จะถอย เลือกที่จะเงียบด้วย แล้วก็ไม่บอกคุณนะคะ อยู่ๆก็หายไป นั่นแสดงว่าเขา ไม่ใช่คุณไม่ใช่สเปคเขาหรือว่าไม่ใช่คนที่เขาจะเลือกคบอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็หา รายต่อไปนะคะ สวยเลือกได้อยู่แล้วชาวพิจิกนะ เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาจีบคุณเรื่อยๆเสน่ห์แรงนะคะช่วงนี้ อ่ะยังไงต่อ มีเด็กหนุ่มเด็กสาวหน้าตาน่ารักมุ้งมิ้งนะคะที่จะเข้ามาชอบคุณ ในที่ทำงาน หรือไม่ก็ คนที่อยู่ใกล้ๆคุณนั่นแหละ <laughs> อ่ะขออีกหนึ่งใบหน่อย เข้ามาแต่คุณน่ะเหมือนกับว่า คนนี้ไม่ใช่สเปค คุณจะไม่เลือกเขา เด็กเกินไปไหม คุณจะคิดแบบนั้นนะคะ แต่เขาก็น่ารักนะก็เสียดายนิดๆแต่คือคุณต้องการคนที่มาดูแลเราไม่ใช่ว่าจะให้เราดูแลเขาอะไรทำนองนั้น คบเด็กเนี่ยคุณจะต้องดูแลเขาแน่เลยคุณจะต้องเหนื่อยแน่เลย อ่ะนะคะ สรุป มีคนมาจีบมีคนมาชอบนะคะแต่ทีเนี้ยคุณจะ ใช้เวลาในการตัดสินใจ มีการชั่งใจเกิดขึ้นแล้วก็มีการดูในเรื่องนิสัยนะคะความชัดเจนตรงไปตรงมาไหมโกหกไหมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะ ไม่ใช่ก็ตัดจบไม่ใช่ก็ตัดจบแล้วก็มีรายใหม่เข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกไม่ขาดคนคุยนะคะ คัดสรรไปก่อนเนาะเลือกได้นั่นเองนะคะเอาล่ะก็ประมาณนี้นะคะสรุปแล้วก็คือคุยกันไปเรื่อยๆเลือกกันไปก่อนในเดือนมีนาคมนะคะ คือของไม่ขาดหรอก <laughs> มีเข้ามาคุยเรื่อยๆนะคะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นั่นเอง ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ